สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ เอ๋ภรรยาเมฆวินัยเผยสามีมาหาบอกนอนได้แล้ว คืนที่สองสำหรับการสวดพระอภิธรรมของอดีตพระเอกร้อยล้าน เมฆวินัยไกรบุตร ที่ศาลาสิบวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตมีเหล่าพี่น้องคนบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยแบบไม่ขาดสาย ภายหลังการสวดพระอภิธรรม เอ๋ภรรยาและลูกๆได้เผยถึงเหตุการณ์สามีมาหาให้ฟังว่า สภาพจิตใจดีขึ้นเป็นคืนแรกที่นอนหลับเพราะได้ยินเสียงเขาบอกนอนได้แล้ว ส่วนมากมาหาด้วยกลิ่น เพราะจำได้ดี ร้องไห้อยากให้มาเป็นตัวอยากกอดจะได้รู้ว่าเขาสบายดีจริง คนรอบข้างเจอเขาในรูปแบบดีๆหมด เผยลูกคนเล็กก้มหน้าร้องไห้บอกให้แกะสำลีพ่อหน่อยเพราะเจ็บ เผยยังนอนเตียงผู้ป่วยที่เขา